เรื่องย่อละครสุดแค้นแสนรัก เรื่องราวความรัก ความแค้น ระหว่างสองครอบครัว ที่รอยแค้นฝังลึกมิอาจคืนดีกันได้ ทำให้ความรักแท้ของหนุ่มสาว ถูกอำนาจของความแค้นของคนคนเดียว กีดกันทำลายจนพังพินาศไปอย่างน่าเสียดาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองนมวัว จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ซึ่งยังเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยบรรยากาศท้องทุ่ง ชาวบ้านต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างดี จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสองครอบครัว คือครอบครัวนางแย้มกับตาเทือง ที่มีลูกชายชื่อประยง ได้แต่งงานกับอำพร ลูกสาวของตาขันกับนางอ่ำ ชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกัน ทั้งทั้งที่นางแย้มเองก็ไม่ค่อยถูกใจลูกสะใภ้คนนี้เท่าไหร่นัก แต่เธอก็ต้องตัดใจให้ทั้งคู่แต่งงานกัน เพราะประโยงรักอำพรมาก พร้อมกับตอนนี้อำพรเองก็กำลังตั้งท้องลูกของประยงอยู่ เหตุการณ์ทุกอย่างกลับแย่ลง เมื่อตาเทือง สามีของนางแย้มตายกระทันหันจากฝีมือของตาขัน พ่อของอำพร เนื่องจากทั้งคู่ทะเลาะกัน เรื่องปล่อยน้ำเข้านา นางแย้มโกรธแค้นเป็นอย่างมาก สาปแช่งตาขันให้ถูกฟ้าผ่าตายทันทีที่รู้เรื่อง และคำสาปแช่งดูเหมือนจะได้ผล เมื่อคืนนั้นเอง ตาขันก็ถูกฟ้าผ่าตายตามตาเทืองไป สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวของอำพรเป็นอย่างมาก และวันนั้นอำพรก็ปวดท้องคลอดลูกพอดี ความโกรธแค้นของนางแย้มที่มีต่อครอบครัวอำพรเพิ่มขึ้นทวีคูณ นางแย้มเกลียดชังลูกสะใภ้มากกว่าเดิม ขัดขวางไม่ให้ประยงไปดูแลอำพรและลูกที่โรงพยาบาล นางแย้มยังไม่ยอมให้ศพของตาขันสวดและเผาวัดเดียวกับตาเทือง อุไรน้องสาวของอำพรทนไม่ได้ไปด่ากราดถอนหงอกแย้มถึงศาลาสวดศพตาเทือง จนเป็นที่ร่ำลือถึงความปากจัดของอุไรที่กำลังปลูกต้นรักกับลือพงษ์ เจ้าของคิวรถประจำทางและกิจการห้องเช่าประจำหมู่บ้าน ทำให้เป็นช่องทางของแย้มที่ยุยงโกตาและนกเล็ก พ่อแม่ของลือพงษ์ให้เกลียดชังอุไร พร้อมทั้งหมายตาลือพงษ์ไว้ให้พยอม ลูกสาวคนเล็กที่แอบชอบลือพงษ์ หลังจากอัมพรคลอดลูกชาย แย้มตั้งชื่อให้ว่ายงยุทธ อัมพรกล้ำกลืนกลับมาอยู่ที่บ้านประยง แย้มก็คอยด่าว่าเหน็บแนมไม่หยุดหย่อน อัมพรพยายามอดทน แต่ความอดทนของอัมพรก็สิ้นสุดลง เมื่อแย้มพยายามจับคู่ประยงให้กับสุดา ลูกสาวของเพื่อนรัก เมื่ออัมพรรู้เรื่องจึงเกิดความหึงหวงและทะเลาะวิวาทกันอย่างหนัก เหตุการณ์นี้เองที่ทำให้แย้มถือโอกาสไล่อัมพรกลับบ้าน และไม่ให้กลับมาอีก อัมพรกลับบ้านด้วยความชอกช้ำ และคิดหาทางเอาลูกที่ยังอยู่กับนางแย้มคืน ด้านอุไรก็เผลอใจแอบได้เสียกับลือพงษ์ ซึ่งมิอาจรอดสายตาของนางแย้ม อุไรกลัวแย้มจะเอาเรื่องไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านรู้ จึงขอร้องให้ลือพงษ์รีบบอกพ่อแม่มาสู่ขอโดยเร็ว ลือพงษ์รับปากไปทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพ่อแม่ไม่ยอม เพราะทั้งคู่ไม่ชอบอุไร ส่วนประยงทนความคิดถึงอัมพรไม่ไหว ดื่มเหล้าย้อมใจ เมาเละที่กระท่อมปลายนา จนอัมพรไปเจอ เธอช่วยเช็ดตัวและหาอาหารให้สามีกิน ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกัน อัมพรขอลูกคืน แต่ประยงขอลูกไว้เพื่อเป็นตัวแทนรักของอัมพร และสัญญาว่าจะไม่แต่งงานใหม่ หากวันใดเขาแต่งงาน อัมพรจะได้ลูกคืน อัมพรตัดสินใจยกลูกให้ประยง และให้รักษาสัญญาให้ดี ด้านแย้มยังไม่หยุดความแค้น วางแผนให้ประยูร ลูกชายคนกลาง ทำให้อุไรกับลือพงษ์เข้าใจผิดและเลิกกัน โดยมีรถยนต์เป็นรางวัล1 คัน ประยูรรับปากยังไม่กลัวบาป และทำตามแผนของแม่ ตามพัวพันอุไรจนลือพงษ์เข้าใจผิด อุไรเสียใจคิดว่าลือพงษ์ได้เธอแล้วก็ไม่ใยดี ทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรง แย้มพอใจมาก เวลาผ่านไป อัมพรยังแอบเอาข้าวไปส่งให้ประยงทุกกลางวัน ความรักของทั้งคู่ยังเหมือนเดิม ทั้งอัมพรเองก็ยังแอบไปหายงยุทธ โดยพยอมคอยช่วย ในที่สุดแย้มก็จับได้ ทำให้แย้มและอัมพรมีเรื่องตบตีกันจนต้องขึ้นโรงพัก ทำให้อุไรและอัมพรได้พบกับร้อยตำรวจตรีทวี ร้อยเวรบันทึกการแจ้งความ ชายหนุ่มถูกชะตากับสองพี่น้องมาก อาสาไปส่งถึงบ้าน แย้มจึงวางแผนทำให้ลือพงษ์กับอุไรประกาศตัดขาดกัน ลือพงษ์เองก็เผลอไผลมีอะไรกับพยอม สุดท้ายลือพงษ์ต้องแต่งงานกับพยอมอย่างไม่เต็มใจ ส่วนอุไรก็รู้ว่าตัวเองท้อง ประยงถูกหมากัดและเป็นไข้สูงจนต้องไปโรงพยาบาล และได้รู้ว่าประยงเป็นโรคพิษสุนัขบ้าระยะสุดท้ายและคงไม่รอดแน่ อัมพรมาดูใจประยงทันในนาทีสุดท้าย ก่อนที่ประยงจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังจากประยงตาย อัมพรก็แน่ใจแล้วว่าไม่มีทางได้ลูกชายคืน ตัดสินใจพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่อื่น โดยมีทวีคอยช่วยเหลือพาทั้งหมดไปหาทำเลค้าขายอยู่ในเมือง เพื่อตั้งหลักชีวิตใหม่ต่อไป ปีพุทธศักราช 2534 หลังจากตัดสินใจย้ายมาอยู่ในตัวเมือง อุไรก็หาทำเลเปิดร้านขายข้าวแกง ส่วนทวีพลาดรักจากอุไร ก็ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกับอัมพร มีลูกสองคนคือธนากับมยุรี ส่วนอุไรก็คลอดลูกสาวชื่อรพีพันธ์ และฝ่ายครอบครัวของลือพงษ์กับพยอม มีลูกชายชื่อลือชัย ส่วนประยูรลูกชายคนเล็ก แย้มก็ให้แต่งงานกับสุดา มีลูกด้วยกันสองคน คือปวริศและลดา ยงยุทธนั้นแย้มไม่เคยคิดจะให้เจอกับแม่อย่างอัมพร แถมยังเสี้ยมสอนให้เกลียดแม่ โดยบอกว่าอัมพรมีคนมาติดพันจนทิ้งสามี แล้วพ่อก็ตรอมใจตาย เด็กชายถูกกรอกหูอยู่ทุกวัน ทำให้ฝังหัวว่าแม่ตัวเองเลวร้ายเกินกว่าจะให้อภัย เมื่อเวลาผ่านไปจนทุกชีวิตเติบโต และรู้จักกันในฐานะนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน สร้างความระทมทุกข์ให้กับอัมพรเป็นอย่างมาก เพราะเวลาเจอลูกที่โรงเรียนตอนไปรับธนากับมยุรี ยงยุทธจะหลบลี้หนีหน้า เมินเฉยไม่ใส่ใจใยดี เพราะแย้มกีดกันทุกวิถีทาง และบอกว่าแม่ตนมีครอบครัวใหม่อย่างมีความสุข และไม่คิดเหลียวแลตน สำหรับธนากับมยุรีก็ไม่เคยนับถือยงยุทธเป็นพี่ชาย เพราะเห็นการกระทำที่ยงยุทธแสดงกับอัมพร และไม่เคยเห็นเขากับมยุรีอยู่ในสายตาว่าเป็นพี่น้องด้วย ความห่างเหินทำให้น้อยคนนักจะรู้ว่าเป็นพี่น้องกัน ส่วนยงยุทธเองก็มีโรคประจำตัวคือหอบหืดตั้งแต่เด็ก ทำให้เขากลายเป็นคนอ่อนแอทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ยังดีที่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ยงยุทธเหนือกว่าธนาพี่น้องต่างพ่อก็คือ หทัยรัตน์ลูกสาวเจ้าของกิจการร้านทอง ที่มีใจให้เขาคนเดียวมาโดยตลอด ทั้งๆที่ธนาก็หลงรักหทัยรัตน์อย่างหัวปักหัวปำ และพยายามตามตื้อหทัยรัตน์ทุกวิถีทาง จนฝ่ายหญิงรำคาญ หทัยรัตน์ไม่เคยรู้ความสัมพันธ์ของยงยุทธกับธนา ส่วนปวริศลูกชายของประยูรก็มาตามจีบรพีพันธ์ โดยที่อุไรไม่เคยชอบสักนิด ทำให้รพีพันธ์คิดเรื่องของตนเองไม่ตก กระทั่งช่วงสอบเข้ามหาวิทยาลัย แย้มอยากให้ยงยุทธติดคณะแพทยศาสตร์ แต่ยงยุทธอยากเรียนวิศวกรรมศาสตร์มากกว่า ผลออกมายงยุทธสอบไม่ติดคณะแพทย์ สร้างความเสียใจให้แย้มจนเป็นลมพับ ส่วนรพีพันธ์ก็ทำให้อุไรสมหวัง เพราะเธอคือแพทย์หญิงในอนาคต เคียงคู่ไปกับหทัยรัตน์ที่ติดคณะแพทย์เหมือนกัน แต่ในที่สุดยงยุทธสอบติดที่เชียงใหม่ ส่วนปวริศสอบติดนายร้อย ทำให้นางแย้มปลื้มนักหนา และธนาก็ได้โควต้าด้านกีฬาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ส่วนลือชัยเรียนวิทยาลัยเทคนิค คบเพื่อนไม่ดี วันๆไม่สนใจการเรียน เข้าไปพัวพันกับยาเสพติด ทำให้ถูกตำรวจจับติดคุกเสียผู้เสียคน สร้างความเสียใจให้กับพยอมและลือพงษ์มาก ลือพงษ์เองก็ทำตัวเป็นเสี่ย ยุ่งกับสาวๆมากหน้าหลายตา ด้านอุไรเองก็สั่งรพีพันธ์เด็ดขาดว่าห้ามไปเกี่ยวข้องกับลือพงษ์ที่แอบมาหาลูกอยู่บ่อยๆ ส่วนรพีพันธ์กลุ้มใจที่อุไรขอให้เธอแกล้งทำดีกับปวริศแล้วตีจากเพื่อให้ปวริศเจ็บช้ำมากที่สุด เพราะรพีพันธ์อ่อนไหวทุกครั้งที่ได้เจอปวริศ และปวริศก็รักรพีพันธ์จนถอนใจไม่ขึ้น ธนายังตามรักหทัยรัตน์ไม่เสื่อมคลาย ปีพุทธศักราช 2544 เวลาผ่านไป ธนากลายเป็นนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียง เช่นเดียวกับลลดา ซึ่งกลายเป็นดาราสาวสุดฮอต ลลดาแอบชอบธนามานานแล้ว แต่ธนาไม่เคยสนใจ ส่วนมยุรีเรียนจบกลับมาเป็นคุณครู ยงยุทธเองก็ได้เป็นผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่ง หทัยรัตน์กับรพีพันธ์เรียนจบแพทย์ทำงานในโรงพยาบาลเดียวกัน ความสัมพันธ์ของหทัยรัตน์กับยงยุทธนับวันยิ่งห่างเหิน ผิดกับธนาที่ยังรักมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายกับหทัยรัตน์ จนทำให้หทัยรัตน์หวั่นไหวขึ้นทุกวัน พอๆกับปวริศที่ยังมั่นคงเหนียวแน่นต่อรพีพันธ์ ซึ่งยิ่งทำให้รพีพันธ์หนักใจ เพราะอุไรไม่ยอมรับในตัวปวริศแน่นอน คนที่สร้างปัญหาให้รพีพันธ์อีกคนก็คือ ลือชัย ที่หลังจากออกจากคุกก็ติดยาบ้า ทำให้พยอมผู้เป็นแม่เครียด รพีพันธ์ต้องทำหน้าที่พาน้องต่างมารดาไปบำบัด และคอยดูแล ทำให้พยอมซาบซึ้งในน้ำใจของรพีพันธ์มาก ส่วนอัมพรเองก็ตรอมใจเรื่องยงยุทธหนักขึ้นทุกวัน ในที่สุดก็ล้มป่วยหนัก ทุกคนพยายามให้ยงยุทธมาเยี่ยมอัมพร ทำให้หทัยรัตน์รู้ความจริงว่ายงยุทธกับธนาเป็นพี่น้องแม่เดียวกัน จากรพีพันธ์เพราะมาขอร้องให้หทัยรัตน์พายงยุทธมาหาอัมพรให้ได้ หลังจากหทัยรัตน์พยายามอย่างหนัก สุดท้ายยงยุทธก็ใจอ่อน ยอมมาเยี่ยมอัมพรจนได้ เมื่ออัมพรเจอยงยุทธก็ดีใจมาก สั่งเสียให้พี่น้องอย่าทอดทิ้งกัน ช่วยเหลือกันเวลามีเรื่องเดือดร้อน ให้รักย่าให้มากๆ และขอร้องอุไรไม่ให้ขัดขวางความรักของปวริศกับรพีพันธ์ อุไรจำใจตอบตกลงเห็นแก่พี่สาวที่กำลังจะจากโลกนี้ไป อัมพรก็สิ้นใจอย่างสงบ สุดาตัดสินใจบอกเรื่องราวต่างๆในอดีตที่เป็นปมขัดแย้งระหว่างย่าแย้มกับอัมพรให้ยงยุทธรู้ เพื่อกำจัดคนที่จะได้รับมรดกจากแย้มได้อีกหนึ่งคน เมื่อยงยุทธรู้เรื่องราวก็รับไม่ได้กับการกระทำของผู้เป็นย่า เขาโกรธย่ามาก กลับไปทะเลาะกับแย้มยกใหญ่ และเก็บเสื้อผ้าหนีออกจากบ้าน ยอมทิ้งทุกอย่างมุ่งหน้าไปที่เชียงใหม่ ทำให้แย้มเกือบหัวใจสลาย งานศพอัมพร แย้มตามหายงยุทธในงาน แต่ก็ไม่พบ เพราะเขาไม่ได้มางานศพ ปวริศเองก็ตัดสินใจไปหาอุไร ขอแต่งงานกับระพี อุไรรับปากง่ายดาย แต่ก็มีเงื่อนไขคือ นางแย้มย่าของปวริศต้องตายก่อน ทำให้ระพีพันธ์ไม่พอใจที่อุไรทำร้ายจิตใจปวริศแบบนั้น ความขุ่นเคืองเรื่องนี้ไม่ทันหาย ระพีพันธ์ก็ได้รับข่าวร้าย เรื่องพ่อคือลือพงษ์ขับรถลงข้างทาง เข้าห้องฉุกเฉิน และถึงขั้นเป็นอัมพาต สร้างความทุกข์ให้กับพยอมเพิ่มขึ้น ส่วนยงยุทธหลังจากออกจากบ้านไป ก็ได้ไปเป็นผู้จัดการรีสอร์ทที่ลำปาง ซึ่งเป็นของวสันต์เพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เขาไม่ได้สนใจครอบครัวอีกเลย โดยเฉพาะแย้มที่ตอนนี้กำลังเกิดปัญหากับลูกหนี้ ไม่ยอมผ่อนดอกเบี้ยทะเลาะตบตีกัน จนทำให้นางแย้มแค้น และจ้างคนไปแก้แค้นลูกหนี้ จนเรื่องถึงตำรวจ ทำให้ประยูรหนักใจ ธนาอยากพาหทัยรัตน์ไปพักผ่อนต่างจังหวัด จึงชวนปวริศ รพีพันธ์ไปด้วย บังเอิญมาพักรีสอร์ทที่ยงยุทธทำงานอยู่ ทำให้ยงยุทธเห็นความสนิทสนมของธนากับหทัยรัตน์ และนึกน้อยใจว่าหทัยรัตน์คงคิดเปลี่ยนใจจากเขาแน่ ยงยุทธก็ได้พูดคุยกับหทัยรัตน์ที่รีสอร์ท เขาถามให้มั่นใจว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมหรือไม่ หทัยรัตน์รู้ใจตัวเองว่าไขว้เขวมาทางธนา แต่ตอนนี้ไม่อาจทำร้ายจิตใจของยุทธได้ จึงถนอมใจว่ายังคงเหมือนเดิม ลลดาขับรถชนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตกใจโทรหาก้องภพ ทำให้ลลดารู้สึกดีกับก้องภพมากที่มาช่วยเหลือ ข่าวร้ายของประยูรก็มาถึง เมื่อแย้มเกิดป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ทำให้ต้องพยายามตามหายงยุทธกลับมาเป็นกำลังใจให้ย่า ส่วนธนาดูท่าทางแล้วว่าหทัยรัตน์คงยังตัดสินใจไม่เด็ดขาดว่าจะเลือกใคร เขาเลือกจะเป็นฝ่ายไป โดยจะไปเรียนต่อที่เมืองนอก หทัยรัตน์ใจหายรีบเผยความรู้สึกที่แท้จริงในใจ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป เพราะเธอรู้ใจตัวเองแล้วว่าเธอรักธนาไม่ใช่ยงยุทธอีกต่อไป ธนาดีใจมากและไม่ไปเรียนต่อ ยอมทำตามใจหทัยรัตน์ทุกอย่างเพียงเธอต้องการ อาการแย้มไม่ดีขึ้น และยังคงคิดถึงหลานมาก ในที่สุดยงยุทธก็ติดต่อกลับมาที่หทัยรัตน์ และคิดจะกลับมาเยี่ยมย่า แต่พอดีเขามีอาการหอบหืดกำเริบเข้าโรงพยาบาลกะทันหัน รพีพันธ์กับลลดาจึงมาตามเขา พาเขากลับไปหาย่าจนได้ แต่เมื่อมาถึงยงยุทธกลับตัดพ้อเรื่องในอดีต และบอกว่าเกลียดย่า ทำให้แย้มเสียใจ ในขณะที่สุดาสะใจที่ได้เห็นภาพสุดแค้นแสนรักของย่าหลาน และหวังว่าครอบครัวตนจะได้ครอบครองสมบัติแต่เพียงผู้เดียว พยอมต้องกลับไปดูแลลือพงษ์แทนอ้อย เมียของลือชัยที่กำลังแพ้ท้อง ทำให้หน้าที่ดูแลแย้มเป็นของสุดา ซึ่งเป็นโอกาสดีที่สุดาจะเป่าหูแย้มเรื่องที่ยงยุทธเนรคุณ และยุยงให้เปลี่ยนพินัยกรรม แย้มเมื่อฟังสุดาให้ร้ายหลาน ก็นึกอยากเปลี่ยนพินัยกรรมใหม่ โดยไม่บอกอะไรกับสุดา คือยกที่นาตำบลหนองกระโดน 65 ไร่ที่จะยกให้ประยูรกับสุดา เปลี่ยนให้เป็นของยงยุทธแทน ยงยุทธพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับหทัยรัตน์ เพราะเริ่มรู้สึกแล้วว่าหทัยรัตน์เปลี่ยนไป และคงเป็นเพราะธนา ยงยุทธรุกหนักโทรคุยเรื่องแต่งงานกับหทัยรัตน์ ทำให้เธอตัดสินใจบอกความจริง แต่ไม่ทันพูดอะไร ยงยุทธก็มีอาการหอบหืดกำเริบ เพราะเขาดื่มเหล้าย้อมใจ ลลดารีบช่วยส่งโรงพยาบาล หลังจากหายป่วย ยงยุทธกลับบ้านมาเห็นรองเท้าคู่เท่าฝาหอย คู่เก่าเก็บของเขาวางบนเตียง ทำให้เขาสำนึกในบุญคุณที่ย่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก จึงรีบไปหาย่า ทำให้สุดาระแวงว่าแย้มจะเปลี่ยนใจยกสมบัติให้ยงยุทธอีก ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าพินัยกรรมที่แย้มเปลี่ยนไปนั้นตัวเองได้เสียผลประโยชน์ไปแล้ว สุดาจึงลักลอบเพิ่มความเร็วของสายน้ำเกลือให้เร็วขึ้น จนแย้มหัวใจวายตาย ยงยุทธเสียใจมาก แต่สุดากลับไล่เขาทางอ้อม เพราะคิดว่าย่าอาจจะไม่ยกสิ่งใดให้เขาเลยก็ได้ แต่เมื่อพินัยกรรมของแย้มเปิด สุดาเองก็ต้องกลายเป็นคนที่ได้น้อยที่สุด ยงยุทธทำให้เขาตื้นตันใจที่ย่ารักเขามากถึงเพียงนี้ สุดาเจ็บใจที่สมบัติที่ตนจะได้กลายเป็นของยงยุทธจากความโลภของตนเอง หทัยรัตน์ตัดสินใจบอกเลิกยงยุทธทางจดหมาย เพราะไม่กล้าที่จะบอกต่อหน้า เนื่องจากยงยุทธต้องเจอกับเรื่องสะเทือนใจมากมาย แต่ถ้าไม่บอกตอนนี้ปัญหาก็จะคาราคาซังต่อไปไม่จบ ยงยุทธอ่านจดหมายแล้วเสียใจมาก เขาเขียนพินัยกรรมยกสมบัติทั้งหมดให้กับลดาลูกของประยูรกับสุดา ที่มักจะคอยห่วงใยเขาเสมอ และตัดสินใจฆ่าตัวตาย แต่ลลดาธนาและหทัยรัตน์ช่วยไว้ได้ทัน ธนารู้สึกผิดที่เขาได้ทำร้ายยงยุทธ จึงขอให้หทัยรัตน์เลือกยงยุทธเสีย แต่หทัยรัตน์ไม่ยอม เพราะยงยุทธน่าจะค่อยๆเรียนรู้การสูญเสีย แต่ธนากลัวว่ายงยุทธจะคิดสั้นอีก ธนาจึงพยายามออกห่างหทัยรัตน์ แต่ยงยุทธรู้แล้วว่าหทัยรัตน์ไม่ได้รักเขา ต้นเหตุก็เกิดจากตัวเขาเอง และเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น ทำให้เขาตัดสินใจบวช หทัยรัตน์กับธนาจึงมาขอขมายงยุทธในงานบวช ส่วนปวริศกับรพีพันธ์ ธนาก็ช่วยพาสุดาและประยูรไปสู่ขอกับอุไร อุไรตอบตกลง แต่มีข้อแม้ให้ใช้นามสกุลฝ่ายหญิง เพราะเธอไม่มีลูกชายสืบสกุล ทำให้รพีพันธ์ขุ่นเคืองใจแม่มาก แต่ในที่สุดประยูรกับสุดาก็ยอมมาขอขมาทั้งน้ำตา เพื่อความสุขของลูกทั้งสองฝ่าย อย่าได้เหมือนกับรุ่นพ่อแม่ที่ต้องผิดหวัง ทำให้อุไรยอมอโหสิกรรมทั้งน้ำตาเช่นกัน มยุรีน้องของธนาอีกคน ก็มีแฟนเป็นผู้กองวันชนะคอยดูแล ทำให้ธนาหายห่วงไปอีกคน พระยงยุทธขึ้นธรรมาสน์เทศน์ โดยมีแม่ชีอ่ำ ยายของเขาและทุกคนมาพร้อมหน้ากัน เทศนาธรรมที่ซาบซึ้งในเรื่องของความรักที่ก่อให้เกิดทั้งสุขทุกข์ หรือแม้แต่ความเจ็บปวด อานุภาพของความรักช่างยิ่งใหญ่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกให้เป็นอานุภาพที่สุดแค้นหรือแสนรัก ติดตามชมเรื่องราวความรักและความแค้นของสองครอบครัวได้ในละครสุดแค้นแสนรัก ทางไทยทีวีสีช่อง 3 เร็วๆนี้